สวัสดีค่ะ ครูนัทนะคะ
Hello everyone, I'm Teacher On.
ขอต้อนรับสู่ภาษาไทยฟรุ้งฟริ้ง
English in Love.
วันนี้เราไปพบกับคำศัพท์กันเลยนะคะ
Let's go! Today I would like to present English word. The word is head. Head. Let's spell together. H E A D head. One more time. H E A D head. Let's pronounce. H A D head. H A D head. For example, this is my head. This is my head.
สำหรับภาษาไทยในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า ศีรษะ เขียนตามนะคะ สอศาลาสระอี รอเรือ สอฤษีสระอะ อีกครั้งนะคะ สอศาลาสระอี รอเรือ สอฤษีสระอะ อ่านว่า ศีรษะ ศีรษะ เป็นคำนาม หมายถึงหัว ใช้กับบุคคล ประโยคตัวอย่าง นี่คือศีรษะของฉัน อีกครั้งนะคะ ประโยคตัวอย่าง นี่คือศีรษะของฉัน เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
See you again tomorrow. Goodbye.